มันลื้อกระตาหมากยาย เออ ยายเอาขนกระตามาให้เจ้าบ่เด้ บ้านเฮาเอิ้น เดี๋ยวบ้านเฮาเอิ้นมะนะ ดู รื้อก่อน มีอะไรบ้าง นี่บักหมากก่อนนะ อุ้ย หมาก อันนี้อะไรยาย นี่ไง
นวด
เขาเรียกนวด นูด นูด
เอง
เดี๋ยวเรา นี่ก็เอิ้นอะไรนะ
ปูน
เอิ้นปูน ดูวิธีเก็บใบพลูพี่น้อง ไม่ให้แห้ง เขาใส่กระปุกแบบนี้นะ ใส่กระปุกแบบนี้
เอาเลยสารถแล้วนะ
เป็นแบบนี้นะทุกคน เก็บไว้มันจะไม่เหี่ยว อันนี้ครกตำ ครกตำหมาก เดี๋ยวจะดูวิธีแกกินเด้อ เฒ่าแล้วเขาตำเอา เขาบ่มีแข้วยำ เขาเลยต้องตำเอา รอเจ้าของกระตาหมากกินเด้อ สิถ่ายให้เบิ่งว่าเราจะเฮ็ดจังใด ไปแล้วค่ะทุกคน
ไปเอาหนังสือฉุกด้วยหนวดเนาะ
รายงานตัวยายเลิง จะกินหมากแล้ว ตอนอื่นต้องเอามะนะตัดก่อน <laughs> ไม่รู้เขาเรียกอะไร
เม็ดนา
เออ บอกเขาเรียกอะไรนะยาย
เม็ดนา
มีดระนาด ใส่อย่างนี้เลยทุกคน
เม็ดนาดอะไร
หนูชื่ออะไร
ไอ้ที่เราดู
ฮะ หนูชื่อยายเลิงเหรอ
ไป ไอ้ที่ไปก็ฟังหวายผัว เป็นโมโหผัว
หาอะไร
หาเปลือก
ใส่เปลือกลงไป <laughs> ใส่เปลือกลงไป ดูวิธีผู้เฒ่ากินหมากเด้อ กินข้าวแล้วแล้วกินหมาก กินกับส้มตำ ส้มตำบอกว่าใส่พริกหน่วยเดียว ใส่สามหน่วย อะไรล่ะยายอันนั้นน่ะ
ยายนะมันจะชิมไหม
กลองกำ
กลองกำ หมักแต้นะบ่ เอาเจ้าคือใส่
ใส่สิ
เจ้าคือสิยำได้ล่ะบัดนี้ มันแข็งเลยยายบักแต้
โอ้ย มันตัดหน่อย
ให้มันเป็นอะไร
มันก็
มันหอม
ให้มันหอมบ่ โอ้ ไม่เคยรู้
กินแล้วติดนะ
หัวยัง
วัยรุ่นยุคนี้ <laughs> เพื่อนกันกับยายทองพูน <laughs> มาหากันทุกวัน แต่ก่อนไม่เห็นเขาใส่เด้ เขากินแค่อันนี้แหม
แต่นัวคนแก่นะฟังคำ
ขนาดไม่มีฟันนะ หาแต่แนวแข็งๆ ใส่พวกเนี้ย หมักแต้มันแม่นมันอันนี้เด้ มันแข็งเลยยาย เอาพลูใส่ลงไป ตาก็บ่เห็นหุงเด้ทุกคน แต่ก็สามารถทำกินได้คุณนะ รายงานตัวยายเลิง จะกินหมากแล้ว
อืม กินเลย
ตอนอื่นต้องเอามะนะตัดก่อน <laughs> ไม่รู้เขาเรียกอะไร
เมตนา
เออบอกเขาเรียกอะไรนะยาย
สอดไปในหลังยาย
เมตนา
มีดระนาด
ยายเส
อืม
ใส่อย่างนี้เลยทุกคน
เมตนากันนี่
หนูชื่ออะไร
อืม
ไอ้ที่เราดูมองระบาย
ฮะ หนูชื่อยายเลิงเหรอ
เลยไป
อืม
ไอ้ที่ไปก็ฟังหวายขัวเป็นโมหัวขัว
หาอะไร
หาเปลือก
นี่
ใส่เปลือกลงไป
ต่อยจะเกราะ
<laughs> ใส่เปลือกลงไป ดูวิธีผู้เฒ่ากินหมากเด้อ กินข้าวแล้วแล้วกินหมาก กินกับส้มตำ
ไอ้มันเหมือนที่เดียดสีบัว
ส้มตำบอกว่าใส่พริกหน่วยเดียว ใส่3หน่วย อะไรล่ะยายอันนั้นน่ะ
ยายนำมวยจันทิมวย
กลองกำ กลองกำ
กลองกำ หมักแต้นะบอเ
ไอ้ที่กรอก
อืม
อาเจ้าคือใส่
เหรอ
ใส่ดิ
เจ้าก็สิยำได้ล่ะบัดนี้
ยำบ่ได้ก็ตาม
มันแข็งเลยยายบักแต้
โอ้ยมันตัดหน่อยนะ
อืม
ให้มันเป็นอะไร
ละอี
มันหอม
ให้มันหอมบ่
อืม
โอ้
กินแล้วติด
ไม่เคยรู้
กินแล้วติดนะ
หัวยัง
วัยรุ่นยุคนี้
อืม
<laughs> เพื่อนกันกับยายทองพูน <laughs> มาหากันทุกวัน แต่ก่อนไม่เห็นเขาใส่เด้
เดี๋ยวลูก
เขากินแค่อันนี้แหม
อืมอืมอืม นัวคนแก่กลองกำ
ขนาดไม่มีฟันนะ หาแต่แนวแข็งๆใส่พวกนี้ <laughs> หมักแต่มันอันนี้เด้มันแข็งเลยยาย
อืม อืม
เอาพลูใส่ลงไป ตาก็บ่เห็นหุงเด้ทุกคน แต่ก็สามารถทำกินได้ คุณนะ ใส่ปูนลงไป เลยทีนี้
อืม
ยั่วยั่ว <laughs> ยั่วยั่ว จะแหลกไหมยายเอ้ยเจ้า
และ
กินแล้วก็นอนพักผ่อนกายาด้วย
อืม
แหลกแล้วทุกคน
อืม
มึง
อืม
<laughs>
โอ้จัด
วื้อเพิ่นแหลกยัง
ยัง
ยังเหรอ
อืม
ถ้าไม่แหลกมันจะกัด ปากเพิ่นว่า
ติดแล้ว
เท
กิน
ยังไงปั้ว
อืมอืมเอา
บุญนะ <laughs> อุ้ย มีการเซตด้วย
อืม อืมแล้ว
มีเยอะอะไรไหมทีนี้
มือ มองได้
ต้องใส่ไหม
ไปแล้วมั้ง กลับคือเขา
ยาสีเขียวได้ป่ะเนี่ย สีอันนี้เหรอ
อืม อืม
สีให้มันเป็นอย่าง
คือมันเอออืม